สวัสดีค่ะนักเรียน ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในหนังสือวรรณคดีลำนำ วันนี้เราจะเรียนบทที่1กระต่ายไม่ตื่นตูม ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ให้นักเรียนหยิบหนังสือวรรณคดีลำนำขึ้นมา จากนั้น เปิดในหน้า 1 ถึงหน้า 7 ค่ะ เรื่องกระต่ายตื่นตูม เนื้อเรื่องมีอยู่ว่า กระต่ายตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นตาล เกิดลมพายุพัดลูกตาลหล่นจากต้น กระต่ายตกใจตื่น คิดว่าฟ้าถล่ม ก็วิ่งสุดกำลัง สัตว์ต่างๆได้ยินกระต่ายบอก ไม่ทันได้คิดไตร่ตรอง ก็วิ่งตามกระต่ายไป และล้มตายเป็นจำนวนมาก พระยาราชสีห์สั่งให้สัตว์ทั้งหลายหยุดและให้พากันไปดูที่เกิดเหตุ จึงพบว่าเป็นลูกตาลที่หล่นไม่ใช่ฟ้าถล่ม นิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูม เป็นที่มาของสำนวนไทยว่า กระต่ายตื่นตูม ซึ่งหมายถึง คนที่ตื่นตกใจง่าย โดยไม่ใช้ความคิดพิจารณาถึงต้นสายปลายเหตุของเรื่องนั้นๆให้ชัดเจนเสียก่อน อ่านนิทานเรื่องอื่นที่เกี่ยวกับกระต่าย อ่านนิทานเรื่องกระต่ายแหย่เสือ เพื่อสังเกตการแต่งเรื่องในนิทาน และพฤติกรรมของตัวละครในเรื่อง และวิเคราะห์เปรียบเทียบกับลักษณะนิสัยของคนที่อาจพบเห็นในชีวิตประจำวัน ในส่วนเรื่องกระต่ายแหย่เสือนี้นะคะ เรื่องมีอยู่ว่า เสือตัวหนึ่งกำลังนอนหลับ กระต่ายเห็นนึกโกรธที่เสือชอบกิน กระต่ายจึงถอนต้นหญ้ามาแหย่จมูกเสือ เสือโกรธวิ่งไล่ตามจับกระต่าย กระต่ายได้หลอกให้เสือกินขี้ควาย บอกว่าเป็นข้าวเหนียวเปียกของพระอินทร์ และหลอกเสือให้ตีรังผึ้ง โดยบอกว่าเป็นของพระอินทร์ เมื่อรังผึ้งแตก ฝูงผึ้งเข้าต่อยหน้าเสือบวมหมด กระต่ายวิ่งหนีเสือมาถึงริมแม่น้ำ และออกอุบายหลอกจระเข้ให้ตั้งแถวเป็นสะพาน ให้กระต่ายข้ามแม่น้ำ จระเข้ตัวหนึ่งรู้ทันอุบายของกระต่าย จึงดำน้ำลงไป ตะเกียกตะกายขึ้นฝั่งได้ ก็วิ่งหนีเสือจนสุดชีวิต สำหรับข้อคิดที่ได้จากเรื่องนะคะ คนเราต้องรู้จักใช้สติปัญญาไตร่ตรอง ไม่ให้ตื่นตกใจต่อเรื่องที่ได้ยิน หรือไม่เชื่อคนง่าย โดยไม่คิดใคร่ครวญให้รอบคอบเสียก่อน สำนวนไทยมีอยู่มากมาย และแต่ละสำนวนให้ข้อคิดและมีความหมายมากมายเลยทีเดียวค่ะ แต่ในวันนี้ครูจะพานักเรียนมารู้จักกับสำนวนไทยที่อยู่ในเนื้อเรื่องกระต่ายไม่ตื่นตูมกันเลยนะคะ มีอะไรบ้าง กระต่ายขาเดียว หรือกระต่ายสามขา หมายถึงยืนกรานในสิ่งที่พูด แม้ไม่เป็นความจริง 2. กระต่ายหมายจันทร์ หมายถึง ชายที่หมายปอง หรือหลงรักหญิงที่มีฐานะสูงกว่าตน 3. กระต่ายแหย่เสือ หมายถึง ผู้น้อยที่ล้อเล่นกับผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่า 4. กระต่ายตื่นตูม หมายถึง เชื่อคนง่าย โดยไม่คิดใคร่ครวญให้รอบคอบเสียก่อน เปรียวเป็นกระต่ายป่า หมายถึง ปราดเปรียว รวดเร็ว ว่องไวมาก สำหรับวันนี้ ครูขอจบการนำเสนอในวรรณคดีลำนำเพียงเท่านี้นะคะ และนักเรียนอย่าลืมนำข้อคิดที่ได้จากเรื่องไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ถูกต้องด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ